วู้ฮู้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องบอลกับเกม 7 บาปนะครับ คลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่นะครับ สุ่ม New Year Festival 2024 นะครับผมตบมือ มีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมเพชร 480 กับตั๋วอีก 11 ใบนะครับผมก็สุ่มเท่าที่มีนะครับ ยังไงผมก็สุ่มยันการันตีอยู่แล้ว รางวัล login ได้เพชรเอยจาก PVP เอยเงี้ยมันครบอยู่แล้วนะครับ ถึงการันตีแน่นอนนะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีการันตีเสียดายเหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะออกนะครับผมออกก่อนการันตีก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ออกก่อนการันตีก็หวังว่าจะได้พวก นี่ราชาปีศาจนะครับนอกนั้นก็ไม่อยากได้เลยเลยนะครับไอตัวล่างๆเนี่ยนะครับไม่อยากได้เลยเลยแต่จริงๆคิวแซกกับจันโดล่านี่ก็อยากได้เหมือนกันนะโอเคถ้าได้มาก็โอเค แต่ว่าหลักๆแล้วขอ 2 ตัวบนเมลิโอดัสกับราชาเทพอสูรขอ 2 ตัวนี้ แต่ก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับผมขอพูดกันเลยนะครับเรื่องการสุ่มกาชาของเกมนี้นะครับในตู้ของเอลิซาเบธรอบที่แล้ว มายันตู้นี้นะครับที่ตู้ของเอลิซาเบธเนี่ยมันต้องมีหมูใช่ไหมต้องมีหมูถึงจะได้นะครับถ้าไม่มีหมูต่อให้มันมีการันตี SSR มันก็ไม่ออกตู้ดาตู้นี้ก็เหมือนกันนะครับผมต้องมีหมูนะครับแล้วเงื่อนไขแม่งเยอะมากนะครับคือต้องมีหมูนะครับท้องฟ้ามืดมีดาบเหล็กถ้ามีดาวตกเขาเรียกว่าดาวตกใช่ไหมมันเหมือนมีดบินของคิงมากกว่าทำไมเขาเรียกดาวตกกันก็ไม่รู้ผมมองว่ามันเหมือนมีดของคิงนะถ้าแปลงร่างเท่ากับได้คือผมไม่ชอบเงื่อนไขนี้เลยคือถ้ามันได้ SSR การันตีนอกเหนือจากเนี้ยนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะไม่ออกเว้ยหรือมันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวเลยนะครับเอาตัวกันเลยแล้วกันนะครับมันต้องมีหมูก่อนเลยมีหมูท้องฟ้ามืดดาบเหล็ก เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีลุ้นเว้ยนะครับแล้วยิ่งมันแปลงร่างนะครับไอตอนที่มันชูมือขึ้นมานะครับแล้วก็มีไอ ดาบของคิงหรือดาวตกอยู่บนหัวเนี่ยอันนี้คือแทบจะการันตีได้แล้วมั้ง ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเงื่อนไขนี้ไปต่อไปต่อใช้เพชรแล้วครับผมตั๋วนี่คือไม่ได้เลยโอ้โห skip ได้เลยไหมเนี่ยแบบเนี้ยปรับเข้าไป อันนะเกลือ2รอบติดแล้วนะคืออย่างน้อยถ้ามันแปลงร่างด้วยแล้วก็มีดาบมาด้วยอันนี้คือมีลุ้นไม่ลุ้นด้วย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สี่รอบแล้วปะวะยังไม่มีอะไรเลยนะ SSR สักตัวยังไม่ออกเลยฮัลโหลหมูดาบเหล็กโหเหมือนเดิมเป๊ะ ถามจริงเหอะไม่มีอะไรเลยโอ้ยดาบลอสเวน มาแล้วอันนี้น่าจะการันตี UR ขอเป็นราชาเทพอสูรแล้วกันเนาะนะครับขอให้ออกก่อนเนี่ยมันต้องแพ้อย่างนี้เว้ยนะครับแล้วก็แปลงร่างนะครับแต่อันเนี้ยไม่มีทางได้เพราะว่ามันมีดาบลอสเวนมา เสียงดังไปปะวะ คือผมเปิดเสียงดังตลอดเลยเวลาทำคลิปเนี่ยการันตี UR แต่ไม่รู้เป็นตัวอะไร และ UR ตัวล่างๆแม่งเพียบเลย ไม่ค่อยน่าหวังสักเท่าไหร่อ่ะมาละ ปึ๊บโอ้โหบุญฮีโอเคถ้าไม่ตายจะตันแล้วเนี่ยน้องแล้วที่สำคัญนะ รอบการันตี300 600ไม่มีดัตนะจ๊ะโคตรแย่ <laughs> คลิปนี้น่าจะจบไวหน่อยเพราะว่าเพชรไม่ถึง600ไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้หรอกไม่ต้องเสียเวลาลุ้นเลยเฮ้ยอันนี้มาแล้วโอ้โหเอสคานอมาด้วยเนี่ยมันต้องแปลงร่างอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะใช่นะครับ แต่ว่าต้องท้องฟ้ามืดไงและก็ต้องมีฮอกมาด้วย แต่เนี้ย ได้ชัวร์ๆแล้วอาจจะ2ตัว คิดว่าอาจจะนะ ก็คือแปลงร่างมีดาบแล้วก็มีเอสคานอดึงสีลุง อาจจะได้สักตัว2ตัวหรือ3ตัวหรือเปล่า เอสคานอแปลงร่างเป็นเดอะวันโชว์หน่อยดิ สวมเกาะเดอะวันไม่สวมโอเค ไม่เคยนะ ไม่เคยสวมเกาะเดอะวันให้กูดูเลยนะ2ตัวโอเค มับ มาดีเอ็นเน่ เด้งมาเชียร์ ราชินีเดียเน่ครับผม มาติดต่อปึ๊บ โอ้โหไม่อยากได้เลยซาริเอล อะไรก็ได้นะอะไรก็ได้นะซาริเอลไม่เอาได้ไหม อยากลุ้นนะขอลุ้นได้ไหม ขอลุ้นได้ไหมเฮ้ยดึงลุงว่ะ ดึงลุงว่ะแพ้แพ้แพ้แม่งเสมออีกโอ้โห เพชรแตกเฮ้ยเอามายังมายังอันนี้แหละอันนี้แหละ โอ้โห เนียนเน่ หนูมาทำไมเยอะแยะลูกราชาเทพอสูรไป โอ้โห โอ้ยตัวนี้มันชื่ออะไรวะทามิเอลทามิเอลซาริเอลแม่งชื่อเอลเอลกูจำไม่ค่อยได้เว้ย ไปต่อ โอ้โหมาคนเดียว ข้ามไปเลยไป โอ้โหไม่มีอะไร ให้รู้เลยเหรอวะ <laughs> ไม่รู้หรอก ไม่ได้หรอก ข้ามเลยครับรออะไรล่ะ เฮ้ยโอ้โห จันทร์อังคารพุธแม่งเอ้ยสกิปแดงช่างมันเถอะ ไปตันแล้วมั้งถ้าไม่ตาย เอาไปตัน <laughs> ไม่ต้องมาแล้วนะ